ได้ที่แล้ว หอมฮวยฮวย อายทวนทวน เตะดังทวนทวน พี่น้องเอ้ย ปลาแดก เหม็นคักเหม็นแน่ เป็นอมตะหลาย โอ้ย หอมหลายเป็นตาแซ่บ โอ้ย ข้อยหิวข้าวเด้บัดทีนี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับลูกอีสาน Channel นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยสิพามาเฮ็ดน้ำปลาร้าต้มสุกนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้กินเองแล้วกะมีออเดอร์นิดหน่อยพี่น้อง เอาไว้ขายพร้อม ขวดละประมาณ 35 บาทนี่ล่ะ ราคายังบ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ทำไว้กิน ทำไว้ขายแบบเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบสไตล์เฮานี่ล่ะ เบิ่งจาก YouTube มา แล้วก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง สูตรเข้มข้นพี่น้อง เคยทดลองเทสแล้ว แต่ว่าเฮ็ดน้อยเดียว แต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคัก ใส่ตำบักหุ่ง ใส่ยำ แซ่บแซ่บพี่น้อง นัวคัก เบิ่ง ข้อยสิพามาเบิ่งว่า น้ำปลาร้า มีที่เฮาสิต้มอ่ะ มีส่วนผสมอีหยังแหน่ มีส่วนประกอบอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อ สำหรับมื้อนี้ข้อยสิใช้ปลาร้าต่อนพี่น้อง ปลาร้าต่อนผสมน้ำ 6 กิโลพี่น้องนี่ 6 กิโล แล้วก็ปลาร้าตวงพี่น้อง ปลาร้าเหม็นเนาะ ปลาร้าโหน่ง แล้วแต่คนสิเอิ้น บ้านใดเอิ้นจั่งใดก็เอิ้นจั่งซั้น แต่บ้านข้อยเอิ้นปลาร้าตวง เหม็นเตะดังถ้วยถ้วยพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองเนาะ นี่น้ำกระเทียมดอง ส่วนประกอบเฮาอะ แล้วก็มีกะปิ นี่กะปิแท้ 100% พี่น้อง กะปิ ส่วนผสมว่าเฮาสิใส่เท่าใด เดี๋ยวข้อยสิบอกอีกเทื่อนึงพี่น้อง มีน้ำตาลมะพร้าว นี่ น้ำตาลมะพร้าว ใส่รสดีพร้อมนะพี่น้องเนาะ นี่ สิได้นัวๆ รสดี แล้วก็ผงชูรส ผงนัวพี่น้อง ผงชูรสเนาะ นี่ ส่วนประกอบก็สิมีประมาณนี้ แต่บางสูตรเพิ่นสิใส่ใบเตย ใบหม่อน ใบกระถิน แล้วแต่ใบมะเขียบก็มีพี่น้องเนาะสับปะรด หลายอย่างโพดแต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดแบบ original คือว่าสิบ่ใส่ใบสิบ่ใส่พืชสิ ต้มแบบให้มันเป็นสูตรที่มันเป็นน้ำปลาร้าอีหลีก็คือว่านัวๆแซ่บๆไปเลยเพราะว่าบางทีถ้าเราใส่ใบพืชเข้าไปใบหม่อนใบเตยหยังเสีย รสชาติมันสิ เปลี่ยน ตามที่ดูในคลิปมาเนาะมันสิขมพี่น้อง ถ้าเก็บไว้นานๆถ้าว่ากินเลยก็อาจสิแซ่บ พี่น้อง นี่ละส่วนประกอบก็สิมีซ้ำนี่ ก็สิพามาเริ่มเฮ็ดเลยเด้พี่น้องเนาะมาเริ่มทำกันเลย พี่น้อง เฮามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิใส่ ปลาร้า นี่6 กิโลพี่น้อง ปลาร้าตอนผสมน้ำ6 กิโลนะพี่น้องเนาะนี่ ปลาร้า6 กิโล แล้วกะ ปลาร้าตวง2 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ ปลาร้าตวง2 กิโล เทใส่ลงไปเลย นี่พี่น้อง ต่อไปกะปิแท้ 100% เด้อพี่น้องใส่ไป2 ขีด 2 ขีด น้ำตาลมะพร้าวพี่น้อง4 ขีดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใส่หลายกว่านี้มันสิหวาน มันหวานมันเฮ็ดให้ รสชาติปลาร้ามันบ่แซ่บพี่น้องมันสิหวานโพด เนาะแต่ว่าก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ว่าสูตรนี้สิใส่แค่4 ขีดน้ำตาลมะพร้าว นี่พี่น้อง น้ำกระเทียมดองนี่ ใส่800 ml นะพี่น้องเนาะ ขวดหนึ่งพี่น้องน้ำกระเทียมดองขวดหนึ่ง รสดี22 บาทเด้อพี่น้องเด้อซองหนึ่ง ใส่ลงไปเลย สุดท้ายแล้วพี่น้องผงชูรส ซองละ10 บาทขอใส่ลงไปซองหนึ่งเลย นี่พี่น้อง ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้มันเข้ากันพี่น้อง คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็สิเอาไปตั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดเนี่ย พี่น้องต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดการต้มเนาะพี่น้องเนาะนี่ เปิดแก๊สก่อน เปิดไฟ ค่อยเปิดไฟแรงเลยเด้อพี่น้องเด้อพอมันเดือดร้อนแล้วเราจะมารีไฟให้มันเป็นไฟกลางเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เปิดไฟแรงก่อนเพราะว่ามันเยอะปลาร้า8 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผสมอย่างอื่นรวมกันก็เป็น10 กิโลพุ่นละพี่น้อง นี่ คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากัน ต้มให้เนื้อปลามันเปื่อยเลยเปื่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้มไปเรื่อยๆจนว่าเนื้อปลามันเปื่อยแต่ว่าเราต้องคอยมาเบิง เราต้องคอยดูอยู่เรื่อยๆเพราะว่าปลาร้าถ้าเราบ่คนบ่เบิงปลาร้ามันสิฟุม ท่วมหม้อเลยพี่น้อง ฟุมท่วมหม้อมันสิเฮ็ดให้บ้านเฮาเหม็นพี่น้องเนาะนี่ ต้มเปิดไฟแห้งก่อนเฮาก็คอยเบิ่งเรื่อยๆถ้ามันเดือดแล้วเรามาหรี่ไฟกลางนะพี่น้องเนาะเอา พี่น้องเอ้ยปลาร้าเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้วเห็นบ่นี่มันเป็นฟองนี่ ถ้าเดือดหลายกว่านี้มันสิฟุ้มหม้อพี่น้อง นี่เป็นฟองฟอดเฮาก็ตักฟองออกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เฮาก็ตักฟองออก เพราะว่าสิเฮ็ดให้ปลาร้าเฮาเก็บไว้ได้โดนเนาะพี่น้องเนาะ ตักฟองออกนี่ พี่น้องเอ้ยหอมหวยหวยพี่น้องเตะดังทวนทวนพี่น้องเอ้ย <laughs> อมตะอีหลี อมตะนิรันดร์กาลอีหลีว่ากินสุดยอด ข้างบ้านข่อยคือสิจมเป็ดเป็ดอยู่น่ะข่อยต้มน้ำปลาแดก พี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้นี่ ให้มันเดือดเต็มที่แล้ว พักถิ่มไว้จนมันเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเดือดเต็มที่แล้วก็พักทิ้งไว้ให้มันเย็นพอมันเย็นแล้วเราก็มากรองเอาก้างเอาขี้เงียออกพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่เดือดบุบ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 อยู่เนี่ยพี่น้องหอมหลาย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้มันเดือดอีกจักหน่อยค่ะก็สิปิดไฟไว้แล้วก็รอให้มันเย็นนะพี่น้องเนาะเราก็มากรองแล้วก็กรอกใส่ขวดใส่โหลใส่หยังหมู่นี่ล่ะเอาไว้กินแล้วก็เอาขายพร้อมพี่น้องเนาะ พอได้เงินค่าข้าวต้มขนมค่าน้ำมูกน้ำมันนิดหน่อยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเดือดได้ที่แล้ว หอมหวยหวยอายทวนทวนเตะดังทวนทวนพี่น้องเอ้ยปลาแดก เหม็นคักเหม็นแน่เป็นอมตะหลาย โอ้ยหอมหลายเป็นตาแซ่บโอ้ยข่อยหิวข้าวเด้บัดที่นี่พี่น้องเอาบัดที่นี่ รอ ข่อยสิปิดแก๊สแล้วก็รอให้มันเย็นพี่น้องแล้วจังมากรอกใส่ขวด
พี่น้อง หลังจากเราต้มเสร็จแล้วเราก็สิมากรองน้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ กรองน้ำปลาร้า เพื่อที่สิเอาไปกรอกใส่ขวดพี่น้องนี่ หอมหอม กรองน้ำปลาร้านี่เห็นบ่ นี่ กรองน้ำปลาร้าหอมหอมพี่น้องเนาะนี่ แล้วก็สิไปกรอกใส่ขวดเอา ขอกรองแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อใช้เวลาแป๊บนึง แล้วเราจังไปกรอกใส่ขวดกัน พี่น้องนี่ กรองให้มันเหลือตั้งแต่น้ำเนาะอันนี้ก้างมันนี่พี่น้องก้างมันเฮากะทิม เนาะ ไปใส่ปุ๋ยใส่ ต้นไม้ต้นไหลนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ทิม พี่น้อง เสร็จแล้วน้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้าอร่อยอร่อยเสร็จแล้วนี่พี่น้อง ข้นดีดีสูตรเข้มข้นเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้ว พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือว่าสูตรน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นนะพี่น้องเนาะนี่จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ลูกอีสาน Channel นำเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel นะพี่น้องเนาะ ก็สิหาเมนูหาวิธีทำหาสูตรต่างๆมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะพี่น้องขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ